คุณนะพี่น้องเสื้อเห็ด เสื้อเห็ด เป็นเหลืองๆนี่แม่นเสื้อเห็ดโลนพุ่นนะ เห็ดผึ่งข้ามหรือว่าเห็ดตับเต่า นี่ดอกนุ่มอีกดอกหนึ่ง ถึงได้หน่อใหม่พร้อมพี่น้อง โน่นนี่เริ่มออกแล้วพี่น้อง นี่อีสานบ้านดุงกับยาย พาพี่พาน้องมาหาเห็ด ผึ่งท่ามไปเห็ดเสือพี่น้อง เท่าเกินไปให้สิเห็ดเสือได้บ่เนี่ย ไปลองเบิ่งซะก่อน โอ้ย มันโลนไปแล้วมันนอเสือนี่ ยายข้าเก็บเห็ดอยู่ข้าบ่ได้มาเบิ่ง เห็ดเสืออยู่เงาหูลิงอยู่ทางเถียงนา ทางเทิงคนพี่น้อง ป้าดพี่น้อง ออกมือเดียวกันได้เนี่ย โอ้ดอกนี้เฒ่าเกิน เกินเอาไปเฮ็ดเสื้อ ป๊าด พี่น้อง เอาไปเฮ็ดเสื้อ ป๊าด เอาแต่ดอกมันก็ได้พี่น้อง โอ้ โอ้เห็ดแหม บ่ได้มาสองสามมื้อข้าจะไปเอาเห็ดอยู่ค่า โอ้พุ่นน่ะดอกหนึ่งพี่น้องพุ่นน่ะทางใต้พุ่นน่ะ ได้เห็ดนมสองสามดอกพี่น้อง แต่ไต่บ่ได้เอากล้องลงไปถ่าย นี่คือเห็ดเถาย่ายเสียมาเห็ดเสือ ขาบ่เอาแต่ดอก เถาโพดบ่เอาจังดอก ดอกนึง อ๋อพี่น้อง อยู่กับหนทางเลย เห็ดแม่ โอ้ มาหาเห็ดมาเห็ดเสือก็ได้อยู่ตัวละคนนะแต่ดอกนี่ไงพี่น้อง เสือเห็ดโลนลงมัน ใส่ใบไม้จนว่าเหลืองเบิด พุ่นนะ ก็สิดีเอาเครื่องหนึ่ง โน่นนี่เริ่มออกแล้วพี่น้อง เพิ่งได้ดอกนุ่มสี่ดอกพี่น้อง อ้าพี่น้อง เห็ดผึ่งท่ามเป็นได้มาดอกไงแท้พุ่นนะ เห็ดเสือพอได้อยู่พี่น้องมันบ่บ่เน่าปานใดนี่ พุ่นนะพี่น้องเสื้อเห็ด เสื้อเห็ด เป็นเหลืองเหลืองนี่แม่นเสื้อเห็ดโลนพุ่นนะ เห็ดผึ่งท่ามหรือว่าเห็ดตับเต่า หน้าใหญ่พุ่นนะโลนลง ดอกเถาๆนะโลนแล้วพี่น้อง โอ้เถาเกินไปอันนี้เห็ดพี่น้องเห็ดเถา โอ้ดอกมันอยู่ไกลๆพุ่นนะ โอ้ โอ้อันนี้พอได้อยู่ ไปเฮ็ดเสื้อ นะ แล้วนี่ก็เกิดดีพี่น้อง เห็ดก็ได้เถาใส่ปลากับไข่อยู่ดอก ไข่ก็ มาเก็บเอาไปเบิดอยู่ดอก พี่น้องเห็ดเถา โอ้ดอกมันดิ โอ้ย บ่เอาดอกดอกน้อยเกินไป น้อยโพด ทางนี้บ่ใครมีเห็ด กระเถาพี่น้อง โอ้ดอกหนึ่งทางในพุ่นน่ะเถาตั้งเจินเทินอยู่พุ่นน่ะ ตอนนี้เกิดก็จะสิเอาใดบ่ใดพุ่นน่ะทางใน ป่าเป็นเทิม อืม ดอกนี้ยังนุ่มๆอยู่พี่น้อง เดี๋ยวแกงเติมกัน ดอกเถาดอกนี้พี่น้องพุ่นน่ะโอ้ยเห็ดเถาเบิด เอา เถาก็ได้เป็นเสื้อ ดอกนึงพี่น้อง ดอกดำๆใหญ่ๆพุ่นน่ะโอ้ยใจมันสิใหญ่คักเนาะ โอ้เน่าแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้เฒ่า เฒ่าคักเฒ่าแน่ เห็ดเผิ่งข้ามนมดอกหนึ่งพี่น้อง นะ นี่ดอกนุ่มอีกดอกหนึ่ง ทึ่งได้หน่อใหม่พร้อมพี่น้อง เห็นนี้ก็เลยหักออกไปน้ำ ไปเบิ่งน้ำคู่บนบานนี่ เห็ด เผิ่งข้ามมีแต่ดอกเฒ่าๆถ้าเอามาเบิดสู่ดอกนี่ บ่มีตาใส่ ขึ้นไปป่าก็หลาย ขามน้ำไปเบิ่งฟังนั่นพี่น้องแล้วเบิ่งคือจังส่งมีเห็ด ปีกายยายก็เคยขามน้ำไปเอาอยู่ฟังทั้งนั้นคือกัน ขามไปเบิ่งลองพี่น้อง เห็ดเสือพี่น้อง แต่เห็ดดอกเดียว เดินทางกลับ มันบ่ทันได้ออก อันนี้อีสานบ้านดุงกับยาย พี่พี่น้องมาเก็บเห็ดเผิงท่ามหรือว่าเห็ดตับเต่า ก็ไปเห็ดเสือพี่น้องเห็ดมีแต่ดอกเฒ่าๆแล้วก็คิดว่าสิบ่มีดอกนมเพราะว่าเห็ดยูคาก็ว่ายแล้ว เพราะมันสิออกพร้อมกับเห็ดยูคาอันนี้สิมีหลงเหลืออยู่แน่ก็สิมีดอก ดอกนุ่มก็สิได้จักถ้วยนี่ล่ะพี่น้องร่วมๆกันแล้ว วันนี้ยายก็ขอจบคลิปเท่านี้เด้อจะไปเฮ็ดเสือใส่ต้นโฮลิงอยู่เถียงหน้าเพิ่นก่อน เพิ่นคู่เถียงหน้าเพิ่นก่อนพี่น้อง เอาไว้ให้มันออกยามฝนเพิ่นคิดว่า สิออกบ่